สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ <laughs> บุษาวว่าจะไม่ร้องไห้ตั้งแต่เริ่ม ก็
ใช่
ตามหมายที่เชิญเลยค่ะพี่ เราสูญเสียเนาะ ก็วันนี้ต้องขอโทษพี่ๆด้วยที่ไม่ได้ให้คำถามไม่ให้พี่ถามอะไรเลย ก็ ขอเริ่มเรื่องแบบกระชับ แล้วก็เข้าใจง่ายเนาะ จริงๆนุ่นก็ วางแผนกับสมิติเวช ว่าจะผ่าคลอดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราที่ผ่านมา ก็ นุ่นไม่ได้ฝากครรภ์ที่สมิติเวชสุขุมวิทนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่ๆรู้กันว่านุ่นมีคลินิกเป็นของตัวเองเนาะ ที่ดูแลตั้งแต่ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ ปรึกษาผู้มีบุตรยากรวมไปถึง การฝากครรภ์ เพราะฉะนั้นนุ่นเลยเลือกที่จะฝากครรภ์กับคลินิกตัวเอง โดยมีคุณหมอนัทเป็นผู้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้น ส่วนเรื่องการฝากครรภ์เป็นยังไง นุ่นขอโยนให้ คุณหมอเป็นคนให้รายละเอียดแล้วกันเนาะ
ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์ณัฐเกียรติพิวสุนะครับ เป็นสูตินารีแพทย์นะครับ อนุสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ครับ ผมเป็นแพทย์ที่ ดูแลพี่นุ่นตั้งแต่ ช่วงฝากครรภ์ครับ ที่ผ่านมามาโดยตลอดครับ เพื่อเคารพสิทธิของผู้ป่วยนะครับ และครอบครัวผมขออนุญาตเล่าในข้อเท็จจริง แล้วก็การดูแลตามมาตรฐานทางวิชาชีพนะครับ ตลอดเวลาที่ฝากครรภ์มา พี่นุ่นเป็นผู้หญิง เก่งหนึ่งคนเลยครับ ที่มาฝากครรภ์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ตลอด จะมากับพี่หลุยส์สกอต ในทุกเดือนในช่วงไตรมาสแรกครับ ในช่วงเวลาการฝากครรภ์เนี่ยเราก็จะ มุ่งเน้นดูเรื่องของชีพจร ความดัน และก็ประเมินสุขภาพของทารกครับ ซึ่ง การประเมินทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติมาโดยตลอดครับผม เราติดตามถี่ขึ้นทุกสัปดาห์ครับผม โดยการประเมินน้ำหนักทารก ประเมินทารก และการบีบตัวของมดลูก ซึ่งการบีบรัดตัวของมดลูกในช่วงไตรมาสสุดท้าย ซึ่งจากที่เราตรวจพบไม่มีความผิดปกติหรือมีการหดรัดตัวของมดลูกใดๆครับผม ในระหว่างนั้น เราก็มีการประสานงานกับทีมโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทครับ เพื่อวางแผนการคลอดอย่างที่พี่นุ่นเรียนแจ้งไปในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาครับ และเผื่อว่าจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นปวดท้องเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด พี่นุ่นสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้อย่างทันท่วงทีครับ ซึ่งก็ได้รับ การตอบรับจากโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้เป็นอย่างดีครับผม จนกระทั่งในวันที่เกิดเหตุครับ คือ สิบ มกราคมที่ผ่านมาครับผม ซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นระยะเวลาที่อายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนด พี่นุ่นมีอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด แล้วก็ปวดท้องรุนแรง จนวูบเกือบหมดสติครับผม ผมได้รับการประสานงานจากคุณหลุยส์สกอตครับ แล้วก็พี่หลุยโทรมาในวันนั้น ผมก็รีบวางแผนแล้วก็ประสานงานกับทีมของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท เพื่อให้มารับตัวโดยฉุกเฉิน ซึ่งตอนนั้นเอง ทางทีมโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทก็เข้ามารับการรักษาในระยะวิกฤตนั้นได้อย่างทันท่วงทีเลยนะครับ ลำดับต่อไปหลังจากนี้นะครับ เพื่อให้เป็นมาตรฐานในการรักษา แล้วก็การวางแนวทางในการรักษาผู้ป่วยในระยะวิกฤต ผมขออนุญาตให้ทางทีมสูตินารีแพทย์นะครับ ของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเป็นคนแถลง แล้วก็ชี้แจงในประเด็นของภาวะฉุกเฉิน ให้สื่อมวลชนได้ฟังนำโดยท่านอาจารย์ปานวาดนะครับ เป็นผู้ดูแลพี่นุ่นในช่วงระยะวิกฤตในช่วงนั้น ขอกราบเรียนเชิญครับ
โดยที่คุณหมอนัทนะคะได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือในช่วงระหว่างที่ฝากครรภ์ค่ะ คุณหมอนัทได้มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ เพื่อส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการดูแลรักษาระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ และในกรณีที่ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น คุณนุ่นจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ ทางโรงพยาบาลได้มอบหมายให้หมอเป็นผู้ดูแลค่ะ เอ่อและหมอจะขออนุญาตเล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันนั้นค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงกันค่ะ โดยในวันที่ สิบ มกรานะคะ ช่วงสายๆของวันนั้นค่ะ คุณหมอนัทได้โทรมาแจ้งว่าคุณนุ่นเนี่ยมีอาการปวดท้อง มีอาการจุกแน่นทั่วๆท้องค่ะ ร่วมกับมีอาการวูบ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยประสานให้รถฉุกเฉินหรือรถ อี เอ็ม เอส นะคะ รวมทั้งคุณหมอฉุกเฉินค่ะ ออกไปรับคุณนุ่นที่บ้านค่ะ โดยคุณหมอฉุกเฉินที่ไปกับรถ อี เอ็ม เอส ได้โทรมาแจ้งค่ะ ว่าณขณะนั้นคุณนุ่นมีภาวะความดันโลหิตที่ต่ำมากค่ะ ความดันโลหิตอยู่ที่ แปดสิบ สี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งถือว่าต่ำมาก มี หัวใจที่เต้นเร็วมากๆค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาที และเริ่มมีอาการหายใจเร็ว ร่วมกับที่คุณหมอนัทเคยแจ้งก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าคุณนุ่นเคยผ่าตัดนำก้อนเนื้อที่มดลูกออก ทำให้มีแผลที่ตัวมดลูกค่ะ เมื่อรวมจากประวัติที่ได้ทั้งหมดค่ะ ทางทีมเลยสงสัยว่าน่าจะมีภาวะมดลูกแตกค่ะ ซึ่งทำให้เสียเลือดในช่องท้องมาก และเป็นสาเหตุของความดันโลหิตที่ต่ำลงค่ะ ทางทีมจึงได้เตรียมห้องผ่าตัดฉุกเฉินค่ะ เตรียมทีมคุณหมอผ่าตัด เตรียมทีมคุณหมอเด็ก แล้วก็คุณหมอดมยาค่ะ เพื่อให้การรักษาอย่างทันท่วงทีทันทีที่คุณนุ่นมาถึงค่ะ เมื่อคุณนุ่นมาถึงที่โรงพยาบาลค่ะ เราได้พาสคุณนุ่นไปยังห้องผ่าตัดเลย เพราะคิดว่าจะยังไงก็ตามจะต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนค่ะ และก่อนนั้นเนี่ยเราได้ทำอัลตราซาวด์ค่ะ เพื่อประเมินสัญญาณชีพของทารกในครรภ์ และณตอนนั้นเนี่ยเราตรวจไม่พบสัญญาณชีพของทารกในครรภ์แล้วค่ะ แต่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจที่จะผ่าตัดเพื่อให้การรักษาแล้วก็เอ่อเซฟชีวิตของคุณแม่ไว้ก่อนค่ะ ณ ตอนนั้นเนี่ยเราได้ทำการผ่าตัดค่ะ คลอดทารกออกมาค่ะ เราพบว่ามีเลือดออกในช่องท้องปริมาณมากค่ะ เมื่อตรวจที่ตัวมดลูกดูค่ะ พบว่ามีแผลขนาดใหญ่ค่ะ เป็นแผลปริแตกที่บริเวณด้านหลังของมดลูกค่ะ ซึ่งมีเลือดออกจากบริเวณนั้น ทำให้อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเลือดออกในช่องท้องปริมาณมาก แล้วก็ทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำค่ะ ทางทีมก็ได้ทำการเย็บซ่อมตัวมดลูกที่ฉีกขาดค่ะ ใช้เวลาในห้องผ่าตัดประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ก็สามารถเอ่อหยุดเลือดที่ออกจากแผลได้ค่ะ รวมทั้งทีมคุณหมอดมยาค่ะ ก็ได้ให้เลือดแล้วก็สารน้ำปริมาณมากเพื่อรักษาสัญญาณชีพให้คงที่ค่ะ จนณจุดนั้นเนี่ยสัญญาณชีพทุกอย่างก็พ้นระยะวิกฤตค่ะ แต่เนื่องจากว่ามีการเสียเลือดในปริมาณมากค่ะ คุณนุ่นยังจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาต่อในห้อง ไอ ซี ยู หรือว่าหอผู้ป่วยวิกฤตนะคะ เพื่อให้เลือดอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็เพื่อเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนจากการให้เลือดในปริมาณมากค่ะ โดยหลังจากนั้นเนี่ยเราพบว่าคุณนุ่นมีอาการน้ำท่วมปอด ซึ่งเกิดจากการที่ได้รับเลือดแล้วก็สารน้ำในปริมาณมากค่ะ จึงยังไม่สามารถถอดท่อช่วยหายใจได้ ณ ขณะนั้นก็มีทีมแพทย์สหสาขาวิชาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ไอ ซี ยู นะคะ คุณหมอโรคปอด คุณหมอโรคเลือด แล้วก็คุณหมอโรคติดเชื้อค่ะ เป็นทีมเดียวกันในการให้การดูแลรักษาคุณนุ่นในวันนั้นค่ะ จน เอ่อ สัญญาณชีพทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ภาวะน้ำท่วมปอดดีขึ้น แล้วก็สามารถนำท่อช่วยหายใจออกด้วยได้ค่ะ ซึ่งใช้เวลารักษาใน ไอ ซี ยู ประมาณ สี่ วันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณนุ่นก็ยังจะต้องได้รับการรักษาต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูร่างกายในโรงพยาบาลค่ะ โดยรวมเนี่ยคุณนุ่นได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาทั้งหมด หก วันค่ะ แล้วก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะ
ก็เกือบไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกับพีพีแบบนี้แล้วเนาะ ส่วน สาเหตุแล้วก็เหตุผลก็มาจากมดลูกแตกเนาะหมอ ก็จากที่เคยผ่าตัดมาค่ะ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แบบ ให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อวานละ แบตเตอรี่สำรองทำงานหนักมากเลย เพราะว่าแบบทุกคน ไม่ว่าจะข่าวเอ่ยทุกคนก็ ส่ง ทั้ง ดี เอ็ม ทั้ง ไลน์ มาให้กำลังใจเราทั้งหมด เราไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง เราก็ต้องขอโทษที่เราไม่สามารถที่จะแบบ ตอบ ไลน์ ตอบ ดี เอ็ม ขอบคุณ แต่เราเห็นทุกอย่างนะคะ นุ่นไม่อยากให้ทุกคนเศร้าไปกับข่าวนี้ เพราะว่ามันผ่านเวลามาแล้ว แล้วก็ ที่ผ่านมามันเศร้ามาพอแล้ว แล้ววันนี้ที่เราแถลงข่าวจริงๆ เราแค่อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังความจริง แฟกต์ ที่มันเกิดขึ้นกับนุ่น ไม่อยากให้ทุกคนไปนั่งนะว่าหนึ่งสองสามมาเกิดมาจากการตั้งครรภ์เป็นแบบนี้แบบนี้ มันมันเป็นอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับคนที่แบบตั้งครรภ์ในภาวะสุดท้ายไตรมาสสามทุกคนนะคะ มันแค่มาแจ็คพอตที่เรา ก็ถือว่า นี่ก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องนึง เป็น สัญญาณเตือนให้หลายๆคนที่เคยผ่าตัดเหมือนนุ่นให้ระวังตัวมากขึ้น แต่มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นถูกไหมหมอกับทุกคนเนาะ สุดท้ายนุ่นว่าพี่ๆคงอยากถามนุ่นว่าแล้วอนาคตนุ่นหลุยจะเป็นยังไงต่อ คือตอนนี้เราโฟกัส ในเรื่องของสุขภาพนุ่นมากกว่า เพราะว่าจากที่เสียเลือดไปเยอะเนาะ นุ่นก็ต้องฟื้นฟูร่างกาย ตอนนี้ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้เนาะ รู้แค่ว่า คนที่อยู่วันนั้นที่เป็นห่วงและรักนุ่นที่สุดก็น่าจะเป็นหลุย เพราะว่าเขา ต้องผ่านการรับรู้ข้อมูล ที่มันไม่รู้ว่าจะไปคู่หรือจะจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นให้เวลาเราให้กำลังใจเราผ่านจุดนี้ไปให้ได้ แล้วนุ่นคิดว่ามัน มันไม่นานหรอกค่ะ เราเคยคือนุ่นเคยสูญเสียมาเยอะอะ นุ่นว่าชีวิตเรามันมันต้องไปต่อได้ เราจะกลับมามีรอยยิ้มและมีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก จริงๆต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการทางสมิติเวชด้วยนะคะ ที่ เป็นห่วงทั้งนุ่นและหลุยคอยมาเช็คตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณทีมแพทย์ คุณหมอปานวาดแล้วก็ ทุกๆคุณหมอเลยที่เฉพาะทางทีมของสมิติเวชทุกคนที่ โหนุ่น นุ่นไม่รู้จะรอดไหมตั้งแต่ตั้งแต่ทีมคุณหมอไปจนถึงพยาบาลที่ดูแลนุ่นในห้อง ไอ ซี ยู ดูแลนุ่นดีมากแล้วก็แบบ ทุกคนลุ้นไปกับนุ่นจริงๆขอบคุณมาก สุดท้ายก็คงจะต้องขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกๆคน ที่ ให้กำลังใจเราเป็นเหมือนพี่น้องกันเนาะเราเจอกันเราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะมาเจอกันใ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 นจุดนี้ในในโมเมนต์นี้ไม่มีใครอยาก นี่น่าจะเป็นวันที่เห็นหน้าลูกด้วยซ้ำไปถูกไหม ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณคนที่ ไม่รู้จักเราเลยแล้วก็ direct มาให้กำลังใจเราค่ะเราเห็นทุกข้อความเลยขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจเรา แล้วก็ นุ่นอยากวอนพี่ๆทุกคนวอนสื่อมวลชนทุกๆคน ที่ให้ความเห็นใจเรานิดนึงเนาะ น้องไม่อยู่แล้วนุ่นไม่อยากให้พี่ๆขึ้นรูป เราไม่อยากเห็น รูปน้องบนสื่ออีกแล้วอะ เห็นแค่รูปเราก็พอ จะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วพี่ๆน่าจะได้ ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเนาะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ฝาก ข่าวนี้ กระจายบอกให้เป็นข้อมูลสำหรับทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆวันนี้ก็จบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้เนาะเดินทางปลอดภัยค่ะ